ห้าราศีในช่วงนี้การงานจะรุ่งไม่มีร่วง ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ห้าราศีมีดวงการงานจะรุ่ง ได้แก่ ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมชาวราศีเมษจะมีข่าวดีในเรื่องการงาน มีโอกาสที่จะขยับขยายในเรื่องของธุรกิจหรือกิจการที่คุณทำอยู่ คุณจะมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าการงานเจริญก้าวหน้าแบบสุดๆ ไม่ว่าจะทำอะไร จะมีคนคอย support คุณอยู่ตลอด ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน ชาวราศีพฤษภจะมีความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน คุณจะมีความมั่นคงในการงานที่ทำเป็นอย่างมาก คุณจะได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ มีเกณฑ์ได้เติบโต มีการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ค่อยๆคิด ค่อยๆวางแผน แล้วทุกอย่างจะดีเอง ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ชาวราศีเมถุนจะสมหวังในเรื่องของงาน เพราะก่อนหน้านี้คุณจะทุ่มเทและทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความตั้งใจกับเรื่องงานมากๆ แต่อาจจะไม่ได้ดั่งใจมากนัก แต่รับรองว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทกับงานลงไปจะเห็นผลและประสบความสำเร็จทุกอย่างจะออกมาดีอย่างที่คุณตั้งใจไว้ คุณจะหายเหนื่อยแน่นอน ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ชาวราศีสิงห์ที่กำลังติดปัญหาในเรื่องของงานอยู่ ปัญหาในเรื่องงานของคุณนั้นจะได้รับการแก้ไขให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล ทุกอย่างที่ติดปัญหาจะได้รับการคลี่คลาย งานของคุณจะกลับมาในช่วงขาขึ้นอีกครั้ง จะมีเรื่องดีๆเข้ามาทำให้คุณชื่นใจ ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ชาวราศีตุลจะมีเกณฑ์ได้เริ่มทำโปรเจกต์และโครงการใหม่ๆ สิ่งนี้จะเป็นผลงานที่ดีและจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ รวมถึงการเจรจาต่อรองในเรื่องงานก็จะราบรื่น สำหรับใครที่กำลังรองานใหม่ ในเดือนนี้คุณมีโอกาสได้งานใหม่ที่ดีที่คุณต้องการ เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน หนึ่ง การทำบุญ หากคุณต้องการเน้นเสริมดวงชะตาด้านการเงิน แนะนำให้ทำบุญที่วัดริมน้ำ หรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำ อานิสงส์จะพัดพาโชคลาภ เงินทองเข้ามาสู่ชีวิตคุณไม่ขาดสาย เปรียบเสมือนสายน้ำนั่นเอง สอง การเสริมฮวงจุ้ยโชคลาภ ถ้าจะให้ดวงโชคลาภปังขึ้น แนะนำให้คุณหาต้นไม้มงคลมาวางไว้บนโต๊ะทำงาน บอกเลยว่าดีมากๆ โดยเฉพาะต้นไม้ตระกูลกวัก อันนี้ถือว่าดี เพราะจะเป็นการเสริมดวงเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ